สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องเล้าวอลเลย์นะครับ วันนี้มาแล้วนะครับสำหรับรายชื่อที่จะเข้าร่วมฝึกซ้อมนะฮะของทีมชาติไทยเรียงคำผิดนะฮะ รายชื่อของนักกีฬานะฮะที่จะเข้าร่วมฝึกซ้อมนะฮะในการแข่งขันประจำปี 2567 หรือว่า 2024 ในปีนี้นั่นเองนะครับ ตอนนี้ทางสมาคมก็ประกาศออกมาทั้งทีมชายแล้วก็ทีมหญิงไว้ที่เรียบร้อยนะฮะ โดนใจกันบ้างไหมฮะ <laughs> เรียกว่าก่อนมาดูคลิปทุกคนก็คงดูเห็นแล้วแหละเนาะว่ามีใครกันบ้างนะฮะก็ประกาศออกมาผู้ชาย 24 ผู้หญิง 25 คนนะถือว่าปีนี้อย่างที่บอกไปทัวร์นาเมนต์ของเราเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ ทั้ง ทีมชายแล้วก็ทีมหญิงเลยนะฮะซึ่งทีมชายจริงๆมันไม่แปลกหรอกทัวร์นาเมนต์เราน้อยมันก็ถือว่าไม่มีปัญหาอะไรนะเพราะจริงๆ ก่อนหน้านี้นะฮะย้อนกลับไปสักปี 2 ปีเนี่ยทัวร์นาเมนต์เราปีนึงก็เล่นแค่2แมตช์นะฮะเต็มที่แต่กลายเป็นว่าปีนี้เนี่ยทั้งชายและหญิงทัวร์นาเมนต์มันเท่ากันเลยนะฮะก็คือด้วยความที่ว่าอ่ะพวกมหกรรมกีฬาพวกอะไรพวกนี้มันแข่งจบไปหมดแล้วเนาะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องรออีกทีปีหน้าของทีมหญิงเนี่ยปีนี้น้อยผิดปกตินะฮะมีแค่ 2 รายการนะที่แบบยืนยัน 100%นะครับส่วนเอเชียอินดอร์และมาเชียลอาร์ตเนี่ยที่จะเล่นในช่วงปลายปี เดี๋ยวรอยืนยันอีกทีว่าจะยังไงนะแต่ถึงจะมีมันก็ไม่ใช่แมตช์ชุดใหญ่นึกออกปะมันจะเป็นแมตช์ U20 แล้วนะเพราะตอนนี้เขายืนยันมาแล้วว่าจะเป็น U20 นะฮะสำหรับเอเชียอินดอร์และมาเชียลอาร์ตเกมนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาไล่เรียงดูหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับ รายชื่อนักกีฬาของทีมชาติไทยในปี 2024 ที่ทางทีมงานผู้ฝึกสอนได้มีการเรียกเข้ามาฝึกซ้อมนะครับผมเริ่มต้นกันที่ทีมหญิงกันก่อนแล้วกันนะครับทีมหญิงนะครับปีนี้เรามีการเปลี่ยนแปลงตัวของหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับนั่นก็คือโค้ชด่วนดนัยศรีวชิรเมธากุลเนี่ยไม่ได้ทำแล้วนะครับผมก็ยื่นหนังสือลาออกไปแล้ว คนที่จะเข้ามาทำแทนก็คือโค้ชยะนะครับนาวาอากาศโทณัฐพลศรีสมุทรนาคนะครับซึ่งก็จะเข้ามาเป็นเฮดโค้ชของทีมชาติไทยก็ได้มีการเรียกตัวนักกีฬาออกมาดังต่อไปนี้นะครับผมทั้งหมด 25 คนนะ ไปดูตามตำแหน่งเลยแล้วกันนะครับตัวเซตนะครับก็มีกนกพรแสงทองนะครับมือเซตดาวรุ่งจากสุพรีมทิพยาชลบุรีอีเทคคนนี้ก็ถูกเรียกตัวเข้ามาติดทีมชาติชุดใหญ่เป็นครั้งแรกนะครับมีพรพันธ์เกิดปราดนะครับมือเซตจากเกาหลีนะฮะจากสโมสร IBK Altos ณัฐริชาใจแสนนะครับมือเซตจาก Diamond Food Five Shape นะครับที่ไม่มีก็คือมือเซตยอดเยี่ยมไทยลีกนะฮะอย่างสิริมามานกิจก็ไม่ได้ถูกเรียกตัวเข้ามานะครับ ตำแหน่งหัวเสาแล้วก็บีหลังด้วยนะรวมกันไปเลยก็มี
วิรัญยุพาอินจันทร์จากไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟ
โดนพรสินโพนะครับผมจากนครราชสีมาคิวมินซีนะครับชัชจุออนโมกศรีที่ไปเล่นต่างประเทศนะกับวิกตอเรียนาฮิเมจิจากญี่ปุ่นอัชราภรคงยศตอนนี้กำลังลุ้นแชมป์วีลีกอยู่นะฮะกับ NEC Red Rocket ธนชาสุขสดนะครับจากกิมชอนไฮพาสของเกาหลีนะฮะพิมชยากกรำนะฮะจากคุโรเบะอควาเฟริสวิภาวีสีทองจากฮุนไดฮิลสเตทจากเกาหลีตารินปินสุวรรณนะครับคนนี้ก็นับเป็นสุพีมแล้วกันนะฮะจากสุพีมนะฮะแล้วก็มีวริศราศรีทาเลือดจากนครนนท์นะสิริวัลดีแก้วนะฮะจากสุพรีมคนนี้ก็เพิ่งจะถูกเรียกเข้ามาติดทีมชาติเป็นครั้งแรกนะครับกติกาแก้วพินก็ได้กลับเข้ามาสู่เวทีทีมชาติอีกครั้งนะครับแล้วก็ศศิภาพรจันทวิสูตรนะครับหัวเสาจากนครราชสีมาคิวบินซีวีซีนะตำแหน่งบอลเร็วนะครับก็มีวารุณีการรำนะฮะจากนครราชสีมาคนนี้ก็ถูกเรียกติดเข้ามาเป็นครั้งแรกที่ชากรบุญเลิศจากไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟจรัสพรบรรดาศักดิ์จากนครราชสีมาคิวมินซี กัญญารัตน์ขุนเมืองจากสุพรีมนะครับคนนี้ก็ถูกเรียกเข้ามาเป็นครั้งแรกเช่นเดียวกันทัดดาวนึกแจ้งนะครับจากฮิตาชิอาเซโมริวาเล่อัธยาพรุงสุขจากโตโยต้าอัลโตเบริควินซี่นะครับวิมลรัตนพันธ์จากโทเรแอโรอันนี้เป็นตำแหน่งบอลเร็วนะส่วนตำแหน่งตัวรับอิสระนะครับจิรภานาหัวหนองนะครับสุภัตราไพโรจน์แล้วก็ปียนุชแป้นน้อยนะก็มี3คนด้วยกันนะครับสำหรับตำแหน่งผู้เล่นตัวรับอิสระนี่ก็คือรายชื่อนักกีฬาทีมหญิงทั้งหมด 25 คนนะครับที่ทางสมาคมได้มีการเรียกตัวเข้ามาเก็บตัวฝึกซ้อมนะครับผมซึ่งนักกีฬาที่อยู่เมืองไทยนะฮะจะเข้ามารายงานตัวนะฮะแล้วก็ทดสอบสมรรถภาพร่างกายอย่างที่เราเคยเห็นกันไปนะฮะก่อนหน้านี้ก็คือวันที่1มีนาคมนี้นะฮะก็จะทดสอบกันเช้านิดนึงนะฮะช่วงเวลา 8 โมงด้วยกันนะที่กกท.นะฮะแล้วก็ซึ่งก็น่าจะมีการแยกนะเพราะอย่างนักกีฬาที่จะต้องไปเล่นสโมสรเอเชียกับนครราชสีมาก็น่าจะต้องแยกกลับไปซ้อมกับต้นสังกัดก่อนนะครับผมแล้วก็นักกีฬาที่เหลือที่ไม่มีภารกิจกับต้นสังกัดแล้วก็ ซ้อมกันต่อนะครับรวมไปถึงนักกีฬาที่อยู่ต่างประเทศจบภารกิจกับทีมต้นสังกัดในลีกต่างประเทศก็ค่อยเดินทางกลับมาสมทบกันอีกทีหนึ่งนะครับผมก็น่าจะประมาณนี้ก็ถือว่า ตัวผู้เล่นที่ทางโค้ชยะได้เรียกเข้ามาก็ถือว่าอาจจะโดนใจบ้างไม่โดนใจบ้างก็แล้วแต่เนาะแต่เชื่อว่าอีกคนหนึ่งคนที่หลายๆคนน่าจะถามถึงก็คือน้องใบเตยนะฮะณัฐิมากุบแก้วที่ฤดูกาลนี้ผลงานในลีกก็อาจจะยังกระท่อนกระแท่นกันอยู่นะฮะด้วยความที่ตัวน้องเองไม่ค่อยได้รับโอกาสในการลงสนามมากเท่าไหร่นักนะครับก็ไม่มีชื่อติดในทีมชุดนี้นะครับผมก็เดี๋ยวรอดูอีกทีแล้วกันว่าจะมีการเรียกมาเสริมหรือเปล่านะหรืออาจจะเรียกแค่ชุดนี้ชุดเดียวแล้วก็จบไปเลยก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะทัวร์นาเมนต์ของทีมชาติไทยอย่างที่บอกไปนะครับเราจะมีการแข่งขันทั้งหมด2รายการใหญ่ๆนะครับรายการแรกนั่นก็คือวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นส์ลีกนะฮะหรือว่า VNL นั่นเองนะฮะก็รายการที่จะเล่นกันทั้งหมด4สนามนะฮะเราได้ยืนยันเล่น4สนามแน่นอนสนามแรกเราจะไปกันที่ประเทศบราซิลนะฮะก็สัปดาห์แรกเล่นวันที่ 14 ถึง 19 พฤษภาคมนะครับผมเราจะได้อยู่สายเดียวกันกับบราซิลนะฮะเจ้าภาพอเมริกาเซอร์เบียจีนแคนาดาโดมินิกันแล้วก็เกาหลีนะครับส่วนสนามที่2เนี่ยเราจะไปที่มาเก๊านะครับผม ก็ใครที่เป็น สายเสี่ยงโชคนะฮะ <laughs> แนะนำนะครับมาเก๊านะครับสุดยอดมากนะฮะก็มาเก๊าจะแข่งขันในระหว่างวันที่ 28 พฤษภาคมแล้วก็ถึงวันที่ 2 มิถุนายนนะครับเราอยู่กับจีนอิตาลีบราซิลญี่ปุ่นโดมินิกันฮอลแลนด์แล้วก็ฝรั่งเศสนะครับส่วนในสนามสุดท้ายนะครับของรอบแรกนะฮะเราจะได้เล่นที่ฮ่องกงนะครับก็นั่งเรือข้ามฟากไปไม่ไกลนะก็สายนี้เราจะมีจีนนะครับตุรกีบราซิลโปแลนด์โดมินิกันนะฮะเยอรมันแล้วก็บัลแกเรียนั่นเองนะครับสำหรับ คู่แข่งในสายนี้แข่งขันในวันที่ 11 ถึง 16 มิถุนายนนะครับแล้วก็การแข่งขันในรอบ final นะครับที่ประเทศไทยเราจะได้เป็นเจ้าภาพนะครับก็จะมีกำหนดการแข่งขันในวันที่ 20 ถึง 23 มิถุนายน 2567 นะครับที่สนามอินดอร์สเตเดียมหัวหมากก็ 4 สนามในวอลเลย์บอล VNL ที่เราจะได้ลงแข่งขันกันก็เดี๋ยวรอดูนะครับแต่ละสนามว่าทีมงานผู้สอนจะมีการเปลี่ยนแปลงรายชื่อยังไงหรือว่าการส่งรายชื่อด้วยนะ VNL เนี่ยมันส่งได้ 24 หรือ 25 คนเนี่ยนะฮะซึ่งเดี๋ยวรอดูว่าจะส่งทั้งหมดนี้ไปเลยหรือเปล่านะครับผมจะมีตัดใครเพิ่มตัดใครออกอะไรอีกก็เดี๋ยวรอดูอีกทีถือว่าน่าสนใจอย่างมากเลยสำหรับตัวผู้เล่นของไทยในปีนี้นะครับคือบางตำแหน่งมันก็ถือว่าน้อยนะหรือผมอาจจะเรียงผิดก็ได้นะ ตำแหน่งของนักกีฬาอย่างมือเซตอย่างเงี้ย3คน ก็ถือว่าค่อนข้างน้อยนะตัวเซตที่เรียกเข้ามาในปีนี้ถือว่าน้อยมากหรือว่าแต่ตัวรับอิสระมี3คนอย่างเงี้ยนะครับมาน้อยเหลือเกินนะ ก็อาจจะสลับกันใช้แต่ถือว่าน้อยมันก็ไม่แปลกหรอกเพราะว่าทัวร์นาเมนต์ของเรามันก็ค่อนข้าง มันก็น้อยเหมือนกัน อาจจะไม่ได้เรียกมาเยอะมาเผื่อไว้เยอะทีนี้อีกหนึ่งรายการนะครับนั่นก็คือวอลเลย์บอล CV League นะครับผมกำหนดการแข่งขันออกมาแล้วนะครับสนามแรกนะครับ 13-18 สิงหาคมนะฮะยังไม่มีชาติเจ้าภาพนะครับแล้วก็สนามที่2นะครับ 20-25 สิงหาคมก็ยังไม่มีชาติเจ้าภาพเช่นเดียวกันเดี๋ยวรอยืนยันว่าจะเป็นที่ไหนนะส่วนรอบ final ของศึก CV League จะเล่นที่เมืองไทยเรานะครับผม 6-8 กันยายนตอนนี้ยังไม่ยืนยันจังหวัดเจ้าภาพนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นที่ใดนะครับ ก็ทั้งหมด2รายการของทีมชาติไทยแล้วก็เอเชียอินดอร์นะครับมันก็ไม่ใช่ชุดใหญ่เนาะนะฮะก็ไม่นับแล้วกัน <laughs> เอเชียอินดอร์ยืนยันว่าเป็น U20 นะครับในปีนี้ถ้าแข่งก็คือเป็น U20 ก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีสำหรับรายการเอเชียอินดอร์นะครับผมประมาณนี้สำหรับรายชื่อนักกีฬาของทีมหญิงที่ถูกเรียกตัวกันเข้ามานะครับทั้งหมด 25 คนนะ